สบายดีสวัสดีพี่น้องมอน,นี่ก,นก,ก็มาพบกับเฮาคือเก่านะที่ช่องซาฟอร่กันอย่งมอน,นี่เฮากับชิมาเฮดเมนูกับปูนาหน่อยจะมาไปคุดมวอันพี่น้อง มาไล่เป็นไรเนาะแต่มาเ่าสิเอามาแจ๋วหรือป่นกินพี่น้องมือเนาะมันมีแต่นนตัวน้อยสูตรสูตรพัดกระชี้ต้ตตมเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งสูตรต้มเอาเนาะหล,ลายคนเพิ่ดกระชี้ตีนหรือว่าใส่ไม้จ่างเอาเนาะหรือย่างเอาทะเลน่องปิ้งหรือจี่เอาทะเล สอันนี้จิเอาไปต้มเอาไปต้มเ,เอาไปน้องไปไปเบิ่งไปส้มกันเลยพี่น้องเบิไปไป่งสนดู ตอนนี้เขาก็ล้อหมอเดือดพี่น้องต้มเซนามปะแดกสิ่ซื่อน้องบริสัยอย่างสูตรเฮาใหม่สูตรใหม่เนาะปกติเฮาอะชิบแบบปิ้งก่อนเลยพี่น้องแต่นี่เห็ุเป็นสูตรใหม่นาะแบบต้มเอาแล้วก็เสีเอาไปป่นรั่เจะอะไรพี่น้องหน้าตาเสีออกมาเป็นแบบใดเนาะน <laughs> ไปเบิ่งกัน,น ตอนนี้หมอเขาก็ขึ้นสิเดือดแล้วพี่น้องดดอเดือนแกเดนี่เนาะสูตรใหม่อือนน้นี่ตอนนี้เข,เขาจะเอามาพมาามริกมาปีนจี ราวะกระปูเ้างกคงข้องสิได้เลยนะพี่น้องบ่หึงแบบเนาะตูน่างงั่นล้วเขาโอมอาไรเขาตูกดมันสิได้

เกน้ดองหามาตอนเลกเรื่นคื่องน้ำบ้าลยีร่ใหมั่นามตานิหรเดรากี่ก็ให้ใช่สุดแ่เอามเอารถใหญ่ฮะตัดกระต่ากัเช่ากระปุกรถีอาได้นาะมอยากน้อเพืนใช่ไ้อา คินแล้วแห้งไงมันก็มันพูน้นนอทหารดีบองเชโนหลดเครื่องถัดหลายเนาะหลดใช่ว่าหลดอันนี้อะไรพุณเจ้าหลอกกุญแจเห็ดเป็นหอ่อเป็นหอ่อเนี่ยทหารฮะเอใครเป็นไงทิ้งลอยเลยอะไรเนี่อหลดหับใส ขันให่หเลันใส่พอดีกวาน้มถาเราเนาะอ๋ไก่เราิมลลายนเราเลยง้หัวัหยีกยองลงม เราเราหุบเขาเราน้อยเดียวหนึงลุใบหุบเขาแบบวกล้วยก็ลักินลับป้าเลยบ้านหุบเขาชไม่ได้กล้วยหลัหนจริงยังเล่กีลุงใบบ่บ่ได้เป็นเงิจังหวะเราเห็ดหัวเอาใช่ไหมนอนนาเรา่ได้เงิเออคำเราบ่ได้ป็นเงินจังหวะฉิบป้างจอ๋ออดหน้าสิีแกงเองเล็บไเลโอ้ยเราเคยกินเห็ดเพื่อผีบ้าแล้วีหายนะ บ่ไ้บ่วธามก็ได้เลีรนวันนึงทำจินเฮ็ดเพื่องบนยังผลผก็จะน่อมลจับปลืมบันเก็คำบ่ธามบ่ไปแล้วหรอน้่ะคลขาดใครเยาำบัวนามาพาทวนกูจทิ้ืไปแลรวกปตุ่มมาแจ้เรื่องกันเลยน้มาพาทวถดกกู รชาตน่รับน่เลยรชารับมันได้ยี่รุกสองเสีใงเนกน่าะสอมันได้ยี่ร้อยไม่แกงันรอยีต้นน้อยน้อยนะเเมวสียงดอกมูเีงระชาหน่อลเติ้กอเยเยมันไองรหนึรับอมันเ้ก็เมียนจำกินานี่งซีนนะขจำเปิดเปิลเนาะ

เ็เปิดน้อข้าว้นันใ้เกลือน่าไปล้าง่ะไม่ปะตอนนี้แจวห้องก็เรียบร้อยเลยพี่น้องกินกับมักหลือไม้เนาะหรือมาเป็น้าคือปะขังไปชั้นงีปยัห้องเนมาด้พี่น้องกินข้าวนกันเนาะเป็นก้มผธุนนี่แหะ ญาตาแ้ก็จะข็งตัวเฉยในหูมีองค์ปูนานำโอ้ยเขาบอกมากิรีร๊มเลยเฮ้ยแม่ มันจะปงแล้วมันจะมปงแล้วเจ้าเหรอปงเลยคืออะไรคืออะไรของม้านี่เราต้องทำเดืนละสามสิบหกหมื่นจุ๊บๆสองงานประาศคั้งหมดไม่ยุงคับ นไกตัดลาไลาหันเตัดๆแลวหอมโตไปไหม่ตอมขึ้นปนกับนี้ลูคอมบอกขึ้นเยากไ้เป็นเือกคือว่าอยากกินอีซังแหลไก่บบนี้อื่นได้สิเอานะเบ่อนเออใส่ก็ได้มใส่แล้วรื้อ

้างเข้าอยู่ห <Și S 2> <X> ้องครับกินจองเลยเรนะ อนนี้เ่าก<อ><อ>็กิน,<อ>นข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วลพี่น้องตอนนี้เล่มมันอองกระปูนเนาะกินอองกระปูหลิงเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็อยขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะพอกันคลิปหน้าเด้อมักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์ก,กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปอลในคลิปหน้าพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ค่ะ พาพี่น้องมากินขา้าวเศร้านกันเนาะกับป่นกับปูอะไรพี่น้องที่เขาได้ขุดเมียนแะละขุดเมียนเนาะซึ่งมันก็แบบํำเขาก็เลยบริเฮ็ดอยู่ที่กินก็เพิงมาเห็ดเมื่อน,นี้เนาะพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี